หมดสิทธิ์ลุ้นท่านเห็นชอบ Test and Go ต้องเข้ามาภายใน 10 มกราคมนี้เท่านั้น หลังจากนั้นต้องเข้าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์หรือต้องกักตัว อันนี้เป็นการประกาศจากศูนย์ข้อมูล COVID-19 เองเลยนะครับ แต่ว่ายังไม่ใช่ Official เพราะว่ายังมาจากคำพูดลอยๆของท่านผู้นั้น เขามาแอบอยู่ในคำพูดตรงนี้ ดูตามรูปเนี่ย โฆษณาหาชื่อเสียงของท่านเนี่ย เต็มจอ แต่ไม่มีคำพูดเรื่อง 10 มกราใดๆทั้งสิ้น แต่คำพูดมันมาแอบอยู่ในนี้ เอาตรงนี้เลย ผู้เดินทางในระบบ Test and Go ที่ยังคงค้างอยู่ในระบบ หากต้องการใช้สิทธิ์ลงทะเบียนจะต้องเข้ามาภายในวันที่ 10 มกราคม 65 หลังจากนั้นถ้าเกิดยังต้องการเข้าไทยจะต้องเข้าแบบ Sandbox ที่ภูเก็ต ใช้คำว่าที่ภูเก็ตเฉยๆเลยนะ หรือผ่านระบบกักตัว quarantine เท่านั้น ครับท่านผู้นั้นเป็นคนพูดเอง เหมือนมีคนไปถามไง ข่าววันก่อนก็คือท่านกระจอกกระทรวงควบคุมโควิดเขาเป็นคนพูด แต่อันนี้คือท่านผู้นั้นเป็นคนพูดเลย เขารู้หรือเปล่า ว่ามันแก้ไม่ได้ ออฟได้ถามสถานทูตแล้วออฟมีออกคลิปไป มันแก้ไม่ได้คำที่คุณบอกว่าจะต้องเดินทางเข้ามาภายในวันที่ 10 มกราคม 65 เท่านั้นทำยังกับว่าคุณให้เขาสามารถเปลี่ยนได้อย่างนั้นแหละ เราไม่สามารถแก้ไขวันเดินทางใน QR code ของ Thailand Pass ได้นะครับ ไม่สามารถแก้ได้เลย จะขอสถานทูตหรือติดต่อส่วนกลางขอเปลี่ยนวันก็ทำไม่ได้ หรือว่าสมมุติเราถึงไทย 11 มกราคม สมมุติว่าจะเลื่อนตั๋วเครื่องบินเลื่อนโรงแรมเป็นสัก 8 หรือ 9 มกราคม โดยที่ไม่ต้องขอ QR code ใหม่ได้ไหม เพราะว่าถ้าขอใหม่มันเลือก Test and Go ไม่ได้ไง ก็ทำไม่ได้เหมือนกันนะครับ QR code ทำได้แค่หลังจากวันที่ระบุไม่เกิน 72 ชั่วโมง เพราะว่าอันนั้นเขาเผื่อเครื่องบินดีเลย์ ก็คือหลังจากวันที่ระบุไม่เกิน 72 ชั่วโมงได้ แต่ก่อนหน้านั้นไม่ได้ เดี๋ยวจะโชว์คร่าวๆนะครับ ตรงนี้ที่วอชิงตันดีซีระบบ Thailand Pass ไม่มีฟังก์ชันเปลี่ยนแปลงข้อมูล ต้องขอใหม่เท่านั้น ตกลงว่า Thailand Pass เนี่ยคือระบบใหม่หรือระบบโบราณ เพราะว่าขนาด COE Certificate of Entry เนี่ยที่เป็นเวอร์ชันก่อน Thailand Pass เนี่ยยังแก้ไขได้ ถ้าออกตัว COE มาแล้วเราจะเปลี่ยนวันยังให้สถานทูตเปลี่ยนได้ แต่อันนี้กลายเป็นเปลี่ยนไม่ได้ นี่คือระบบถอยหลังเข้าคลองชัดๆ จริงๆ ทีมพัฒนาของอันเนี้ยไม่ได้บอกอะไรนะ ทีมพัฒนาของอันเนี้ยเคยติดต่อเรามา บอกว่าอยากจะขออธิบายชี้แจงอะไรไม่รู้อะแต่เราเห็นว่าอธิบายไปก็คือโฆษณาเขาเองเท่านั้นแหละ เพราะว่าเขาไม่มีทางจะไปเปลี่ยนอะไรได้หรอก แต่เราก็ไม่ได้ปิดนะ เราก็บอกว่าคุณจะชี้แจงอะไรเนี่ย คุณก็ชี้แจงมาเลย หมายถึงว่าเป็น วิดีโอหรือเป็นลายลักษณ์อักษรมาเลยแล้วเราก็จะให้เพื่อนๆเนี่ยเป็นคนถามในคอมเมนต์แล้วส่งให้เขาตอบแล้วเราก็จะมาพูดอีกทีหนึ่งคือจะไม่มีการสัมภาษณ์ใดๆเพราะว่าสัมภาษณ์ไปคือการโฆษณาแน่ๆ ผลก็คือเงียบนะครับหลังจากนั้นไม่มีการตอบกลับจากทีมพัฒนานี้เลยของเดิมอาจจะทำไว้ให้เปลี่ยนวันได้แต่ปัญหาก็คืออยู่ที่คนวางนโยบายเนี่ยพวกออกกฎเนี่ยเขาอาจจะมาเปลี่ยนกระทันหันเฉพาะช่วงนี้อีกเหมือนกันว่าไม่ให้แก้จากตอนแรกไปต้มเขาไว้ว่าถ้าได้ QR code แล้วก็ยังคงเข้าไทยได้ตอนนี้คือก็ต้มอีกรอบหนึ่ง ก็คือไม่ให้แก้ อาจจะเฉพาะช่วงนี้ที่ไม่ให้แก้คือเรียกได้ว่าลูกเล่นแพรวๆมาก อ๊อฟเข้าใจว่าที่เขาไม่ให้เปลี่ยนเนี่ยเพราะว่าเขาไม่ต้องการให้คนมาอุดกันอยู่ในช่วงแค่ไม่กี่วันก่อนจะถึง10มกราคม ซึ่งมันก็แค่ประมาณไม่ถึง1สัปดาห์ถ้าตัดรอบแบบนี้จะต้องมีคนบางส่วนที่เปลี่ยนใจมาเข้าไทยภายใน10มกราคมแน่นอนเขาไม่อยากให้มาอุดกันตรงนั้นแต่คำถามคือเขาไม่มีวิธีการจัดการที่มันดีกว่านี้แล้วหรือ นอกจากที่ต้องมาเทคนบางส่วนที่เข้าหลัง10มกราเนี่ยที่โดนเทไปแล้วถ้ายังอยากมาอยู่ต้องมาเข้าเป็นกักตัว AQ หรือว่าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เท่านั้น จริงๆ Thailand Pass ก็มีการให้ลงวันที่อยู่แล้วว่าจะเข้าไทยวันไหนซึ่งส่วนใหญ่ก็คงจะมากันก่อนปีใหม่อยู่แล้วแล้วหลังจากนั้นคือกระจายกันมา ครับในส่วนนี้เพื่อนๆที่ยังสามารถเลื่อนได้อยู่นะก็แนะนำให้เลื่อนออกไปไกลๆ หมายถึงทั้งตั๋วเครื่องบินแล้วก็โรงแรมเนี่ยอ๊อฟก็ไม่สามารถบอกได้ว่าต้องไกลแค่ไหนแต่ว่าเลื่อนออกไปไกลๆมันยังเลื่อนได้อยู่ก็ยังไม่ได้เสียหายมาก ส่วนคนที่แบบว่ากระชั้นชิดมากต้องเข้ามาแบบคาบเกี่ยวมากเลยอ่ะ11ถึงไทย11มกราหรือว่าหลังจากนั้นไม่กี่วันเนี่ยอันนี้คือ อาจจะเปลี่ยนไม่ทันหรือยังไงก็คือก็จะมีค่ากักตัวเพิ่มเติมนะครับถ้าเป็น AQ ก็คงประมาณ 10,000 บวกลบต่อคนน่ะที่เราต้องจ่ายเพิ่ม ถ้าแบบว่าไม่สามารถเลื่อนตั๋วได้แล้วจริงๆยังไงก็ต้องเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยก็คงต้องติดต่อโรงแรมเพื่อเพิ่มจำนวนวันเขาไป แล้วที่แน่ๆคือเมื่อเราเปลี่ยนโหมด จาก Test and Go เป็น AQ หรือเป็น Phuket Sandbox เนี่ยถ้าเป็น AQ ยังโอเคหน่อยว่าใครลงกรุงเทพอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าต้องเปลี่ยนโหมดฉะนั้นก็เลยต้องขอ Thailand Pass ใหม่ถ้าเกิดรีบทำวันนี้ก็คิดว่าน่าจะทัน คือเป็นการเปลี่ยนโหมดไงเขาไม่มีเนี่ยหน้าจอนี้เขาบอกอยู่แล้วไม่มีฟังก์ชันการเปลี่ยนแปลงข้อมูลฉะนั้นของเดิมเป็น Test and Go แล้วพอเราเปลี่ยนเป็น AQ หรือ Sandbox ปุ๊บเราก็คือเปลี่ยนข้อมูลไงฉะนั้นต้องขอใหม่เท่านั้นอย่างที่เขาบอกนะครับถามมาหลายสถานทูตแล้วเขาบอกว่าต้องลงใหม่ คือถึงแม้ว่าเราจะยอมแล้วที่จะเข้าเป็น AQ หรือ Phuket Sandbox แต่จะใช้ QR code อันเดิมได้ไหมไม่ได้ต้องลงทะเบียนใหม่ฉะนั้นต้องรีบทำ ถ้ายังอยากเข้ามาในช่วงวันเดิมอยู่ เดี๋ยวต้องไม่ลืมนะครับว่า Phuket Sandbox ห้ามต่อเครื่องกรุงเทพ ฉะนั้นถึงจะเปลี่ยนใจจากเดิมจะกัก1คืนในกรุงเทพตอนนี้เขาไม่ให้แล้วงั้นจะเปลี่ยนไปเป็น7คืนที่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แทน ก็ตั๋วเครื่องบินห้ามต่อเครื่องกรุงเทพ ต่อเครื่องที่ประเทศอื่นได้ยกเว้นต่อเครื่องที่ในไทยอย่างเช่นกรุงเทพ คือตรงนี้เป็นข้อมูลที่เขาเรียกอะไรอ่ะมันก็กึ่ง Official แล้วอ่ะเพราะว่าท่านผู้นั้นเป็นคนพูดเองใช่ไหมแต่ว่าถ้าให้ Official เลยก็คือ ทางศบคประชุม แล้วก็ออกฟันธงมาฉะนั้นไม่รู้ใครใหญ่นะประเทศนี้ก็คงมีอะไรมาครอบกันหลายชั้นไงต้องผ่านกันหลายมติ บอกว่าท่านผู้นั้นย้ำทุกฝ่ายติดตามการเฝ้าระวังการระบาดของโอมิครอนหลังเทศกาลปีใหม่อย่างต่อเนื่อง เพื่อเตรียมรับมือให้ทันกับสถานการณ์เนื่องจากขณะนี้พบผู้ติดเชื้อโอมิครอนเพิ่มขึ้นทั้งไทยและทั่วโลกทำให้ประเทศไทยต้องชะลอการเดินทางเข้าในระบบ Test and Go คือเทแล้วนั่นเอง เพื่อประเมินสถานการณ์จนถึง 4 มกราคมอันนี้คือที่ผ่านมาแล้ว อย่างไรก็ตามกรณีผู้เข้า Test and Go ที่ยังค้างอยู่ในระบบหากต้องการใช้สิทธิ์ตามที่ลงทะเบียนจะต้องเข้ามาภายในวันที่ 10 มกราคมคืออันนี้แหละที่ไม่รอเพราะว่าจริงๆมันคือมันแก้ไม่ได้ใจจริงที่เขาไม่ได้พูดในนี้คือเขาไม่อยากให้มีคนเข้ามาเพิ่ม เขาก็เลยว่าใครที่ยังอยากเข้าอยู่ฉันก็ยังให้เข้านะ หลัง 10 มกราเนี่ยแต่ว่าจะต้องเข้าเป็นแบบแซนด์บ็อกซ์ที่ภูเก็ตหรือผ่านระบบกักตัว quarantine เท่านั้น พร้อมกันนี้ก็ยังรณรงค์ให้ประชาชนเข้ารับการฉีดวัคซีนให้ครบโดยเฉพาะวัคซีนกระตุ้นเข็ม 3 คือ เชื่อว่าเมื่อเขาฉีดวัคซีนเข็ม 3 มากพอเขาอาจจะใจกล้ากลับมาให้ Test and Go อีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้ยัง ก็คือขึ้นอยู่กับตัวเลขของโควิดด้วย คือเมื่อเขาเข้มงวดเนี่ยมักจะเป็นช่วงที่มันเป็นขาขึ้นหรือช่วงอย่างเงี้ยตัวเลขกำลัง perfect เลยเขาไม่อยากให้มันขึ้น แล้วก็ตอนมันกำลังทะยานขึ้นเนี่ยก็จะจิตตกเป็นพิเศษแต่เมื่อขึ้นไปถึงยอดแล้วแล้วก็ทรงตัวอันนั้นอาจจะเริ่มใจเย็นก็คือเป็นอาการ panic แล้วก็มาอันนี้นะครับเนื้อหาเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าอันนี้เป็นภาษาอังกฤษซึ่งสามารถส่งให้ชาวต่างชาติดูได้ เป็นการตัดรอบของ One Test and Go นะครับซึ่งคนที่ได้ อนุมัติแล้วเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนเที่ยวบินได้ ไม่ใช่ไม่สามารถเปลี่ยนเที่ยวบินได้นะไม่สามารถเปลี่ยนวันที่ใน Thailand Pass QR Code ได้ ข่าวนี้เขาก็ย้ำเลยเปลี่ยนไม่ได้วันก่อนเราบอกคลิปไปแล้วไงใช่ไหมว่าเราทำอะไรไม่ได้เลยขอเปลี่ยนวันที่กับทางสถานทูตหรือส่วนกลางก็ไม่ได้หรือจะเลื่อนวันเร็วขึ้นสักวันสองวันเพื่อให้ไม่ต้องขอ QR code ใหม่ก็ทำไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้ยังไงถ้าขอใหม่มันเลือกไอ้ Test and Go ไม่ได้แล้ว ข่าวนี้เขาสรุปมาว่าจากการประชุมของคณะรัฐมนตรี ก็ปรากฏว่าท่านผู้นั้นที่เข้าประชุมด้วยก็ สนับสนุนการยกเลิก Test and Go ตอนที่จะเปิดนะโอ้โหเขาออกมาแถลงนะเราต้องทำเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนโอ้โหพูดจาหล่อมากแต่ว่าพอตอนอย่างเงี้ยสนับสนุนให้เลิก Test and Go เนี่ยให้คนอื่นมาแถลงแทนก็คือโฆษกประจำตัว แถมท่านผู้นั้นก็ยังสนับสนุนว่าให้ที่ Test and Go เข้าได้ถึงแค่ 10 มกราคม สำหรับคนที่ได้อนุมัติ Thailand Pass แล้ว ก็ต้องย้อนนิดนึงว่าคนที่เขาบอกว่ายังใช้สิทธิ์ Test and Go ได้อยู่เนี่ยก็คือคนที่ขอ Thailand Pass ไปตั้งแต่ก่อน 21 ธันวาคม ทั้งคนที่ได้ QR Code แล้วและคนที่กำลังรออนุมัติ ซึ่งตอนนั้นก็มีการหลุดออกมานิดนึงอยู่แล้วว่าจะตัดรอบวันที่ 10 มกราคม แล้วก็สร้างความตื่นตกใจกัน ซึ่งหลังจากนั้นก็ไม่มีอีกเลย การพูดถึงเรื่องนี้ จนกระทั่งนี่แหละเว็บไซต์นี่แหละภาษาอังกฤษนี่แหละเขาก็ออกมา confirm ว่าไม่มีการตัดรอบ ซึ่งออฟก็มีพูดข่าว เพราะว่าเขาไปสัมภาษณ์โฆษกของกระทรวงต่างประเทศ โฆษกก็บอกว่าไอ้10 มกราคมนี้ไม่ตัดรอบนะ มันผิดอะไรอย่างนี้ เราก็สบายใจกันไปตอนนั้น กลายเป็นว่า จริงๆซะด้วย ก็คือตัดรอบ 10 มกราเหตุผลก็คือไม่ต้องการให้มีเชื้อเข้ามามากกว่านี้ แต่ก็คือการยืนยันขั้นสุดท้าย ซึ่งออฟคิดว่าไม่มีการเปลี่ยนโผแน่นอน ก็คืออยู่ที่การประชุมของทางศบค ว่าจะประกาศขั้นสุดท้ายเมื่อไหร่ ซึ่งคงไม่เปลี่ยนหรอก เพราะว่าท่านผู้นั้นก็คือนั่งหัวโต๊ะของศบคอยู่แล้ว แต่ที่สงสัยนิดนึงว่า ทำไมต้องหลายขั้น แล้วก็วันนี้ประชุมครม.ใช่ไหม ก็ประกาศตั้งแต่ฟันธงตั้งแต่อันนี้เลยสิ คนเขาจะได้รีบไปเปลี่ยนไปทำอะไรกัน อันนี้คือถ้าคนอยากชัวร์ก็คือต้องรอศบคอีก ซึ่งไม่ได้บอกวันไหน แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้คือ 5 มกราคม นี่คือของขวัญปีใหม่นะครับ ที่ทางการของประเทศของเราให้กับคนที่จะเข้ามาจากต่างประเทศ เพราะว่าเขามักจะมีข่าวตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้ว ท่านนู้นท่านนี้ให้หรือกระทรวงนู้นกระทรวงนี้ให้ของขวัญปีใหม่กับคนไทย ครับ แต่ว่าของขวัญปีใหม่สำหรับคนไทยหรือคนต่างชาติที่จะเข้ามาในไทยนั้นก็คือแบบนี้ ก็คือการชะลอยกเลิก Test and Go ออกไปเรื่อยๆ ล่าสุดที่ยังไม่ได้ฟันธงก็คือ 31 มกราคม เลื่อน Test and Go ไปอีกไม่สามารถขอได้ แล้วก็ตัดรอบ Test and Go เข้าได้ไม่เกิน 10 มกราคม เข้าหลังจากนั้นอย่างเช่น 11 มกราคมเป็นต้นไป ก็จะต้องขอใหม่ แล้วก็ต้องเข้าแบบภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์หรือกักตัว AQ เท่านั้นนะครับ เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ